ดีค่ะวันนี้แม่น้องบาสมาอัปเดตสวนค่ะ สวน ไผ่สวนเนี่ยแม่น้อง สวนเกษตรของแม่น้องบาสนั่นแหละค่ะ
สวนไผ่อยู่ไส
สวนไผ่ก็มีหลาย อย่างค่ะ บ่ได้ลงดนแล้วค่ะ เงียบหายไปคิดฮอด เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ แม่น้องบาสมาอยู่บ้านยากหลาย เฮ็ดแต่งาน เฝ้าแต่สวน ฝนตก
นี่ดอกกระเจียวหวานนี่มันก็หัวกระปุ่งขึ้นมานี่เห็นไหม
ไป
นี่ ไอ้เบิ่งดอกกระเจียวหวาน
เขียก็กำลังงาม
อืม อ๋อดอกกระเจียวตัวนี้ก็ดกแต่
เขี้ยต้นนี้แบบดกต้นกระดกคือกัน เขี้ยกำลังเป็นลูกติดลูกนี่กระดก แต่ว่าคันบ่มีไม้ค้ำก็ มันลูกมันเน่า นี่ นั่น เห็นบ่โลนเหี่ยเต็มเลย เพราะว่ามันบ่มีตัวค้ำมัน มันต้องหาตัวมาค้ำมันไว้
ไม่ที่ก็เสียบไว้นี่
ลูกมันเหี่ยเต็มเลยค่ะ ดอกไม้ก็ออกแบบหลายค่ะ ใส่ดอกกระเจียว เอาแล้วว่าแม่นบ่
อืม
เขาก็ออก
แล้วก็ออก
บักฮุงกำลังเป็นหน่วยค่ะ ต้นน้อยๆก็ออกดอกเต็มอยู่บักฮุง
มะละกอเตี้ย
คือสิพันเตี้ยอยู่ดอกต้นนี้พวกนี้ ออกดอกเต็มเลย มะเขือเทศแบบสวยค่ะ กำลังออกลูก ลูกดก นี่คัน หมดยังอยู่นี่อุ้ยหมดขึ้นห้างมันหมดขึ้นเงามัน คันบ่เอาอันนั้นมาเท
อันนั้นมันเศษ
ติดดีๆ
อันนั้นใส่น้ำแล้วมันเศษ
เอาเห็น
หืม
ต้นดอกไม้แม่ของบัดโดนฝนลงแล้วนี่แหละนะหมดเลย ฝนตกหมดมือหมดเว้น ต้นดอกไม้คือฝนบาน เอามาปลูกไว้แค่ต้นสองต้นนึงแตกมาบักหลายนึงค่ะเต็มเลย
โอ้ต้นเงาะ
นี่ต้นบักเงาะกำลังงามค่ะ ต้นบักเงาะนี่ต้นบัก นี่ก็ต้นบักเงาะ อีกต้นนึง นี่ดอกไม้พวกนี้มันเถาแล้วเดี๋ยวแม่น้องบาสสิมาตัดออกหมดแล้วค่ะ ให้มันออกดอกจนนี่กันเดี๋ยวจะมาตัดออก โอนซ่อนก็บักเคี้ยบักพริกค่ะแบบดกค่ะบักพริก สวนน้อยๆสวนไผ่ทั้งลุมค่ะ นี่เป็นพืชผักสวนครัว บักพริกกะเพรามะเขือเครือ มะเขือหลายอย่างค่ะปลูก บ่ได้ถ่าย ให้ FC เบิ่ง เรื่อยๆเดี๋ยวนี้กำลังติดดอกติดผลหลายค่ะ
ไปเล็กข้างบักบัว
น้ำท่วมเด้อค่ะ น้ำกระท่วมฝนกระตก สระที่เคยถ่ายเบิ่งนั่นก็น้ำท่วมหมดแล้วค่ะ นี่กำลังเฮ็ดข้างบักบวบค่ะ ข้างบักบวบข้างบัก ถั่วพู
แบบไง บ้านเลยมัน
ฟักทองแบบหลายค่ะ รอแต่สิติดลูก เอ้ยยุ่งก็หลาย ฝนตกหมดมือหมดคืนเลยค่ะ หน้าฝนเดี๋ยวนี้หญ้าหลาย น้ำท่วมต้นจานแม่น้องบาสจมน้ำแล้ว บ่จักดอกไม้ บ่จักต้นบักพร้าว ต้นบักนาว กำลังจมน้ำหมดแล้วค่ะน้ำ หลาย ต้นม่วง ฝนตก พายุเข้าค่ะ ดอกคุณนายตื่นสายแม่น้องบาสจมน้ำเลยหั่น บ่จักชะอม ง่ายขึ้นมาไว้ทั้งกระถางแหละค่ะ เพราะว่าจมน้ำ น้ำท่วม ปลูกหลายอย่างค่ะ บักเขียกำลังงามค่ะ กระเจียวหวาน บ้านเฮาก็หน้าน้ำหลายเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ ปลูกไว้ว่ามันสิน้ำสิบ่ท่วม บ่แม่นเลยค่ะ น้ำท่วมไปหมดเอาโลด แม่น้องบาสก็มาอัปเดตสวนแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ